สบายดีพี่น้องกับสบายดีสิสุขุสุขคนสมองสุบอนเนาะสบายดียามเที่ยงพี่น้องจ้ะ ไปตากข้าวครัวพี่น้อง ต้มน้ำผุดดวกดวก สีลวกเท่าพี่น้องเลย เมนูลาบเทาอีกแล้วตอนเที่ยงเที่ยงพี่น้องมากินน้ำกันเด้อบัดสุขุสุขคนเด้อ ลาบเทาใส่หัวหอยพี่น้องมาเด้อมาเด้อบัดสุขุสุขคนมากินน้ำกันได้แซ่บๆเด้อ ยินดีครับส้มส่งของน้องพาโศกเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องจ้าท่านได้เข้ามาดูมาส้มส่งของแม่ตากับผักเบิ่งผักส้มส่งน้องพาโศกนำในเด้อพี่น้องเอ้ยช่วงนี้นางกับเขาโรงเรียนแล้วพอได้ขาขนมไปโรงเรียนให้นาง ได้กับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ
ปอง นี่ก็แม่ตา
เอ้า ลาบบักลายหนึ่ง
ทุกคนห้องเพลงสุพัง
อ้วนบ่
ตา ตามัน
โอ้ยมื้ออื่นบ่พาไปโรงเรียนดอกขี้ไห้นี่
มามึงไม่จิ้มนะฮักมาดู
บ่ไปบ่ไปมื้ออื่นนี่
อย่าปากอย่าปากนักเรียนโอ้ยนักเรียนเก่งเลยสิให้ กำลังจิ้มหอย เก็บมา เก็บเก็บมาแต่ไฟแม่บอกว่าเอา หน่อยน้อยๆ โอ้ ไปเลี้ยงงัวบ่ โชคสิไปบ่เลี้ยงงัว
ฝันไปเถอะ
โชคบ่ไปโชคญาติงัวเลย
<laughs>
นนละพา ผักเอากันนะ
ปรุงแล้วปะลุง
ก็ลงไป ป่นปลาดุก
ป้าทอยถ้วยหนึ่ง
เท่ากับบอกเคี้ยวได้เฮาขัว ขัวมันสุกค่ะ นี่หัวหอย อืม จังไดก็จังรถบ้าน บ่แซ่บบ่มีแม่นเด้อ ข้าวขัวเฮาสิได้ขัวแล้ว ฮะ คงนัวก็ถามหาอัน
โจ โจ
ตามหาธงใหม่เลย
ค่ะ ทั้งมันเลย
แนม
ยังใส่ขกแตกอยู่
โคกกระแตก
ตำหมักพริกใส่ได้อยู่
กูไปยิงเลย ยาไปยิงเลยยศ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 ไปยิงเลย ยิงไป
ปลาเท้าเครื่องกระซ้ำมาเด้อมาเด้อบัด แล้วน้ำลายบ่ลายเด้อนี่บัดเอาตอนลง หัวห้อยอะหยะ
บ่เนี่ยเยอะถ้วยหนึ่งยังไง
อืม อืม ยอดแซ่บ
แม่จอบ่หุ่งจอบ่หุ่ง ในต้นในต้นในต้น โอ้ย
แซ่บคักอันนี้
ทั้งมาเนี่ย จอขึ้นต้นมาเลย
แซ่บแล้วแซ่บแล้วแซ่บแล้ว ซิมซิมหมดจอมาหมดจอมายังสิแซ่บสำหรับเฮาบาน เฮาก็สุกคักสุกแน่เลยขัวพุ่นนะ ขัวจนสุกพุ่นได้กัน
อ่า อย่า
อืม ชิมชิมเนาะ เรียบร้อยแล้ว สามถ้วย
ไปไปกินข้าว
น้องปตา เอามามากินน้ำกันพี่น้องแซ่บ
ลองลองลอง
ๆกินเลยเด้อพี่น้องมาเด้อจ้า มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า เอา ให้เห็นยังมะ มันโง่เด้ เอา
กำลังแกงเห็ด
ฮะ นี่ ลาบเท้า สามถ้วยสี่ถ้วย แซ่บได้ แซ่บอยู่ได้เขาขัวก็มันจะบุเขียว ขัวจนมันกดอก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 คุณ จนน้ำมันดักอันนั้นคุณ มันจะซุปผัก
สบายดีพี่น้องมาที่ดับเท้านี่แม่ตา
หักแซ่บอยู่ได้ขัวกะ มันว่าสิบ่แซ่บ
สบายดีปะลุง
ขัวมันซุปผัก ถ้ามันเราอะกินก็ได้ค่ะนะ กินมันซุกมันเป็นยัง ขัว แซ่บอยู่เนาะเห็นว่าสิต่างดิ อืม
นี่คือคือของเขา
เนี่ยกินบ่เนี่ย
ตักบอก
กินข้าวแล้วอยากกินอะไรไหมกินน้ำหมู
มาป้าอยู่แล้วที่เขา
อ้าว
บอกกินมาหมดแกงสุก ฮะ เอา
ไปทางสีสี่
อืม
ฮะเออ
อืม
ไปไปผมไม่ทำ อย่าให้
ตัวแยกกันมันนะ
อืม อย่าปะเอา
เอาอย่างสิ
นักเรียนดีภาษา
เอาอย่างสิ
โอ้ย
ลุงเคี้ยวกับบัวถาไป
นี่
ปล่อยไป
ไอ้
ปล่อยน้ำมันก็
เอาออก แล้ว ไอ้นี่เอาออก ไอ้นี่เอาออกแล้ว
นะครับคือให้รู้
เอาออกแล้ว
แบบนั้นเหนือให้เลยลูก
อืม
ไม่ใช่แหงในทาง ไม่ยัง ทางยัง
งัวเขาก็ออกเขาสิปล่อยงัวออก
เนี่ยไปข้าสุด ปิ่น
มันไปยังมั้ง
แม่มายาติดชินเจ้า
อืม จบนะ
เอาอย่าพี่กระปุกแล้ว
ชิน
กระโปรงกระยุบหมังหยาเบิด
เอองั้นผูกไป
ไปโรงเรียน
ไปลินน้ำ
มันก็ได้ลูกบ่บางอย่าง
ไป ลินน้ำมูคือวันนี้ได้
เต็มยน ยกคือบริยกเต็มยน
มีผู้ชายบ่ โลกยังบ่แล้ว
ตอนแรกออกเข้าออกเออเข้าอัน
ได้บ่อันจักกับไปจัดเนาะ
มันจะ มือ มือนะ
อันยังก็
มือมือ
ก็ยังวะ
มื
ก็อันยังวะ
อนะ
เขาเอางัวเขากิน
เอางาน
ก็กินหมักแดงเบิด
เออออกงาน
เอางัวเขากินมันก็สบายเลย
มันจะบ้านจะมา
แม่แม่แม่มากินเบิด
ข้าพเจ้าเอาจักมาตัดเอาหนาเพราะ
บ้า
พี่นา
ฮะ
กินสีเขีย
พี่นาแล้วอัน
ว
แล้วเขาใส่ ง่ายสิใส่
นี่ตี
โรงเรียนนะ
อืมอืม
บอกกินสีเขียว
ต้องเชื่อมองไป
นี่มันที่เรียนกับเสียเลยเนี่ย
บอกกินสี
เขาเขาหมดย่านลืมแต่ว่าเขาบ่ให้เจ้า
บ่ได้กิน
ไปก็อยากเจ้าเนาะ
อืม
ไปไอ้แม่เฮ้ยบวงคันมา
มันเท่านั้น โรงเรียนน้ำมงพระเจ้าให้เจ้ากูปีแหละ เอาเงินไป เนี่ยมา
ดูไม่ใช่ด้วย
เงินไปเงินรวม
ไม่ใช่เนี่ย
บ่บ่
ล้านหนึ่ง
ใช่แม่
ต่อปี นี่แหละ แมวหน้าสมัยเก่า
ใช่แม่ใช่พ่อ
เก่า เรื่องนี้จะไปแล้ว
แม่
ไอ้ฟ้า ฟ้ามันบ่ได้ขึ้นซื่อ
แม่
อืม
แล้วก็ว่าต้นมัน
อืม
เนี่ย อืม
เป็นไง นี่ละนั่นก็อ้าง
บ่มี
อืม
ยังแม่
โซ่ไปเขาเงี้ยของใด
อุบาล
หืม ของใดลูก
อนุบาล
อนุบาล
หืม
อนุบาล
อืม
เมื่อคืนของคนหนึ่งคืนนึก
อืม
โอ้ยนุ่นกำลังมีน้ำกัน
คนหนึ่งมาอนุบาล
หนึ่ง
อันนี้ด้ากับเขา
นำ
บ่
อันนี้ด้าเขาแค่ แค่ อุดเดียว
บ่ม่วนที่ไปปนหนึ่ง
ที่หนึ่งขับปหนึ่งแล้ว
ประมาณนี้
มาอนุบาลยังว่ามันหมู่หลาย
ปีกายเนี่ยอนุบาลปีนี้
นี่อยากไปของนั่นของ
มหนึ่ง
ไปค่ะอนุบาล
นี่
เด็กก่อนเถอะ
นี่อยากไปของนั่นของนี่อยู่โต๊ะอยู่นู่น
อืม
ประเทศไทยเขาเอาเขาเอาลูกเขาแต่อายุเท่าไหร่ปี
ไว้เกลือตก
อ่านเด้อ
สองสามปี
ยายไอ้น้ำร้านมาขึ้นหน่อยๆเป็น
ให้ปุ่ม ให้ปุ่มไม่หัวให้
เป็นหยังหน่อย
อืม
เขาบางอย่างเอาไปอย่าง
เยอะภาษาสี่ปีหาปี
นี้ สองปีสามปีเอาไปได้
อืม
ไว้เกลือตก
ไม่มีงานมาเมื่อเนี่ย
อืม พระเจ้าฮัดเอามาเข่าแต่ปีนี้ปีหน้าอีก
เกลือตก
ของเก่า มันเยอะนะ
อืม
โอ้ หนักกูไปเผา
เอาตรงนี้ไป
มันจะดีงาม ลูกงาม
อืมพ่อทำบ่เอาเป็น
ให้ไปเขา
ไม่ขอดู
ให้ไปเขา
บ้า ตอนนี้งาม
เอาเปล่า
คนบ่มีเวียก
เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
บ่มีเวียกนะ
ว่าอยากกินสีเขียว
เหลืองมันสีเขียว
อันหมดสีเหลืองมันยังกับสีเขียว
ฮะ
สีเขี
เนื้อมันเป็น
ไง
สีเขียวบ่
แดง
เอาเอา
อืมอืมเรื่องอารามด้วยบัด
กินลูก
เขาเอาบักเขืออ่อน
อืม อืม
ดูมีไฟด้วย
บักเขืออ่อน
อืม
ดู
บักเขือ เขาปะเขาพานพาน
เดี๋ยว
ลุง
แต่เป็นในอ่อน
ลุงเอามาจ่ายลุงจะมากินน้ำ
มาม่าบัว
บ่มากค่ะ
ต้มหงอิ่มเลย ไป ขี่รถกันนะบ้าน
ๆเขือขม
ให้กินไข่จะกิน
เพื่อตกมาแล้วตกมาค่ะ
อืม บ่มัก
ไอ้สีตกเลย
หยำมันยังไข่มันขักเนาะ
ทำบ่มัก
มันยังนั่นน่ะ
งำโต
อืม
กินหมักที่หัวที่ไข่ มันแสบไปทั่วไปเลย
หมอชิงไข่แบบหมูกินใบกิน
เฮ้ยพี่น้องยาเลย
อืม
ไปกินกินอยู่
ทำไมช่วยเขากินกับหยัง
ต้องเฮ็ดนะ กินอยู่
ไปกินบักเกลือบักถั่วกินอยู่หัวที่ไข่เนี่ยบ่กินบ่มัก
พวกน่ะก็มี
อืมแกงให้แต่เจ้ามันได้คนหาเนาะ
ไปเสียมาถั่วกูกินให้ยังไข่
ไม่มีก็ได้
มีมีก็กินอยู่เพื่อนไม่มี
อ้าว
บ่มักถ้าเจอมัน
นี่อยู่พุ่นบ่ ลาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้พ่อๆก็จีบนาพี่น้องสบายดี